ศูนย์เก้า
เตรียมเลย
อันนี้ งวดที่แล้ว โอ้เต็มเต็ม
ฮ้องดัง ๆ เนาะค่ะลุง
ครับที่ห้องน้ำดังงวดที่ผ่าน
ว่าฮ้องดัง ๆว่าจังใดก่อจ้า
งวดที่ผ่านมานี่บ่ครับ
ค่ะ
ศูนย์ ห้า เก้า โอ้งวดที่แล้วมามึงห้องแห้งงวดมึงอย่าห้องแห้งเลยไหมนะ
อืม
โอ้ย ว่าแต่มึงห้องค่อยๆโอ้ยเอาจนพี่น้องได้ยินหมดทุกคนละผมก็เลยว่า
ครับ
ครับ ผมบ่ได้ห้องแห้งดอกพ่อ หอมปากหอมคอ
อืม
ครับเอาซ้ำตามเคยบอกพี่น้องล่ะก็เลยว่า งวดนี้มึงเอาอย่าเอาแห้งเด้อเพิ่นว่า
ครับ
เอา ตามตัวให้พี่น้องนำเด้อเพิ่นว่า
อืม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องมลทกาญพารวยมลทกาญคนเดิมน้องแกรมชาแนลนะคะ อ่ะมาตาม
ขอเลยเด้
ตัวเลขลุงนิรนามนะคะงวดที่ผ่านมา ศูนย์ห้าเก้า ตัดออกมา ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ เข้าเต็มๆนะคะ
มีมาขออีก วันที่ สิบหก ขออีกแล้วตายายเอ้ยมื้อนี้ มาเอาน้ำดี ที่ ได้ให้พี่น้องงวดที่แล้วมานี่ก็คันเขาตัดเอาก็ ที่
ถือเนาะค่ะ
ครับผม
เพราะว่าตามมาบอก
พองวด
ศูนย์ห้าเก้า แม่นบ่ค่ะ
ครับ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 
ก็ตัดออกมา ศูนย์เก้า ตรงๆเลยได้ค่ะเมื่อนั้นตัดให้
ครับครับ
เอฟ ซี เพิ่นอยู่ เป็นความฝันเนาะค่ะลุงนิรนาม
ครับเป็นความฝันที่ตายายล่ะเพิ่นไปบอก
ค่ะ อ่ะวันนี้กับฝันแล้วแม่นบ่ค่ะ
ฝันแล้วครับฝันแล้วเพิ่นไปบอก
อ่ะเดี๋ยวเราไปรอฟังเนาะ
ไปขอเพิ่นขอเพิ่นอยู่บ้านนำล่ะก็เพิ่นไปบอก
ค่ะเพิ่นตามไปบอกถึงบ้านเนาะ
อยู่ ครับไปบอกถึงบ้านครับผม
อ่า
ฝันแม่น
ไปบอกไปบอก
สุดๆหรือว่าฝันแม่นจริงๆนะครับ
ไปบอก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณลุงนิรนามนะครับ
ครับ ครับ งวดนี้ ผมฝันแก่ ไปบอกถึงบ้านแล้วก็ไปลงอยู่บ้านแกก็ไปตามบอก
โอ
เดี๋ยว้นะคะ สถิติงวดที่ผ่านมา เพิ่น
อืม
ที่
ไปบอกอันไปบอกอันลุงนิรนามตัวใดขอค่ะ
สิบไปเข้าแล้ว
ที่ผมบอกเพิ่นศูนย์ ห้าเก้า
ตาจันบอกค่ะไปบอก
อืม
ตาจันบอกถ้าตัดเอาพี่น้องก็ ถือ
ศูนย์ห้าศูนย์เก้าห้าเก้าเนาะครับเนาะ
ครับผมงวดที่ผ่านมานะ
อืม
เพิ่นบอกใจนะครับงวดที่แล้วห้องดังๆว่าอะไรก็
ศูนย์ ห้าเก้า งวด
ศูนย์ห้าเก้า
ครับ
อันนี้งวดที่ผ่านมานะครับ
อืม
งวดที่ผ่านมา
ที่ผ่านมานะครับ
มันถ้าตัดออกก็เต็มเต็ม
บอกดังๆศูนย์ห้าเก้า
ครับ ถ้าตัดออก
ครับเพิ่น ตะโกนดัง ๆ เลยเนาะค่ะ
ครับงวดที่แล้วมาเพิ่นตะโกนดังเพิ่นว่า
อืม
งวดนี้มึงจะตะโกนดังแห้งหลาย
เออ
เออ บอกพี่น้องธรรมดาธรรมดาก็ได้เพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นสิบ่ได้ยินแล้ว
โอ้ย่านพี่น้องบ่ได้ยินตายายเอ้ยก็เลยบอก
นี่เนาะค่ะงวดที่ผ่านมาของของลุงนิรนามนะคะ
โอ้มีหลักฐานมีหลักฐาน ถือว่าเข่าเด้งวดที่แล้ว โอ้เข่าต้อง
โอ้บ่เข่าจังใดบักก็ใบนี้เลย
เต็มเต็มจังไหนเนาะ
เข่าว่าสันค่ะ
ว่า เข่าตีล่ะ
ตรงไหมคะ
ตรงค่ะ
งวด
ศูนย์เก้าครับศูนย์เก้า
นี่ก็ใบนี้เลย
ครับ
ศูนย์เก้าเต็มเต็มๆเลย
ศูนย์เก่า อันนี้
ก็ใบนี้เลยที่โชว์ออกคลิปนะคะ
ที่ เออ
ครับ
งวดที่แล้ว โอ้เต็มเต็ม
ห้องดัง ๆ เนาะค่ะลุง
ครับที่ห้องน้ำดังงวด
ว่าห้องดัง ๆว่าจังใดก่อจ้า
ที่ผ่าน งวดที่ผ่านมานี่บ่ครับ
ค่ะ
ศูนย์ห้าเก้า
ลั่นเลยเนาะค่ะ
ลั่นเลยนี่คืองวดที่แล้ว
ครับ
อันนั้นงวดที่แล้วคือตาจันนั่นปะครับ หรือตาเช
ครับตาจัน
งวดที่แล้วนะครับ
ตาจันเนาะ
ตาจันงวดนี้ก็ตาจันอีกแล้ว
เดี๋ยวงวดนี้มาแล้วเด้อ
ฮะ
ครับ
งวดนี้
ตาจันอีก
โอ้งวดนี้ก็ตาจันอีก
แต่ ตาจันอีกว่าว่าเบาแน่เพิ่นว่า
โอ้
อืม
เฮ้ยคือที่เบา
อืมก็เบาก็จะเบาแห้งเพิ่นว่า
อืม
อ๋อเพิ่นได้ยินโทรฟ้าเมืองไทยโลด
อ่า ครับเบาก็จะเบาแห้งพ่อหอมปากหอมคอพ่อเพิ่นว่า
อืม
วันนี้ติ
งวดนี้พ่ออย่าเบาแห้งเลยแม่เพิ่นว่าเว้าค่อยๆก็ได้บ่ต้องเว้าแห้งดอก
เอาแห้งๆมันเขาจะค่อยดัง
อืม
เออ
เนาะบอกตาเพิ่นโลด
บ่ต้อง บ่ต้องฮ้องแห้งดอกเพิ่นได้ยินเองดอกเพิ่นว่า
ย่าน เอฟ ซี เพิ่นบ่
อืม
เออ
ได้ยินแล้วค่ะ
ผมก็เลยว่า โอ้ย อันฮ้องแห้งตะกี้มึงฮ้องค่อยๆคือยังผู้เขาได้ยิน
ครับ
บอกคือยังบอกหลายเทื่อแล้วเออแต่ก่อนค่อยๆก็ได้ยินกระซิบค่อยๆก็ได้ยินแต่มาสองตัวงวดนี้เพิ่นให้เบาๆหน่อยหนึ่งแต่สามตัวทั้งเครื่องนี่ก็อยากแห้งน้อย
อืมแต่ว่า
อย่าแห้งอย่าแห้งหลายคืองวดที่แล้วมาเพิ่นว่าเอาพ่อหอมปากของพ่อพ่อเพิ่นว่า
อืม
บอกแล้วก็ผมก็สวดมนต์อยู่บ้านเพิ่นก็ไปถึง ไปถึงก็ฝันโอ้งวดที่แล้วมามึงห้องแห้งงวดมึงอย่าห้องแห้งเลยแม่เพิ่นว่า
อืม
โอ้ยว่าแต่มึงห้องค่อยๆว่าเอาจนพี่น้องได้ยินหมดทุกคนล่ะผมก็เลยว่า
ครับ
ครับ ผมบ่ได้ห้องแห้งดอกพ่อหอมปากหอมคอ
อืม
ครับ เอาซ้ำตามเคยบอกพี่น้องล่ะก็เลยว่างวดนี้มึงเอาอย่าเอาแห้งเด้อเพิ่นว่า
ครับ
เอาสามตัวให้พี่น้องนำเด้อเพิ่นว่า
อืม
ตัวไหนล่ะตาผมก็เลยถามตัวไหนล่ะเสียงว่าไอ้ก็ฟังว่านี่แม่เพิ่นว่าฟังกูแน่เพิ่นว่า
อืม
ฟังหน้าฟังหลังเลยแม่เว้ยเพิ่นว่า
อืม
อาตาเนาะห่วยเพิ่นว่าจังไงล่ะตาตัวไหนล่ะ เพิ่นว่าศูนย์มีศูนย์อีกบ่เพิ่นว่ามีศูนย์อีกบ่ผมว่า
อืม
มีแหม่เพิ่นว่าหกเก้าเพิ่นว่าเพิ่นว่าศูนย์หกเก้า
ศูนย์ ศูนย์หกเก้า
ศูนย์หกเก้า
ครับ
ขึ้นแต้มหนึ่งงวดก่อนศูนย์ห้าเก้า
อ๋อ คือเออแม่นขึ้นแต้มหนึ่ง
งวดนี้ขึ้นแต้มหนึ่ง
ขึ้นแต้มหนึ่ง
ขึ้นแต้มหนึ่ง เปลี่ยนแต่ตัวกลางตัวนี่
ครับเปลี่ยนตกกลาง
ห้องดังบ่ก่อค่ะลุงงวดนี้
บ่ให้ห้องดังแห้งเพิ่นว่า
ห้องห้องพอดีติ
อืม
ห้องพอดีเพิ่นว่า
ห้องจังไดห้องพอดีตา
ศูนย์หกเก้า
อืมเพิ่นให้ห้องพอดีพอดีเนาะ
พอดีพอดีศูนย์หก
บ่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 สุดเสียงคือแต่ก่อน
บ่บ่คืองวดที่แล้วมา
อ๋อบ่คืองวดที่แล้ว
วันนี้มาค่อยๆ
ครับ
มาค่อยๆ
พ่อปานกลาง
พอปานกลาง
กลาง
เออพ่อหนุ่มๆพ่อหยังให้พี่น้องได้ยินนำแหน่เพิ่นว่า
อื ม
เออพ่อหนุ่มๆนำแหน่เพิ่นว่า
อืม
มึงจะเขียนให้พี่น้องนำเด้อเพิ่นว่าเดี๋ยวพี่น้องสิจำบ่ได้แล้วเลขเพิ่นว่า
ครับ
ย่านพี่น้องจำบ่ได้ทุกคนทุกคน
สองโตเพิ่นเหาะเพิ่นบอกบ่ค่ะ
บอกครับบอก
สองโตเพิ่นบอกตัวใดจ้า
สองตัวเพิ่น เพิ่นบอกค่อยๆหนึ่งเจ็ดเพิ่นว่า
อืม หนึ่งเจ็ด
เออเพิ่นบอกว่าหนึ่งเจ็ดเพิ่นว่า
อืม
โอ้คือให้บอกค่อยแค่ตาคือบ่อยากให้พี่น้องได้ยินแห้งๆแน่
อืม
ก็จะบอกปั๊บมื้อนี้มาบอกซื้อเลยลอตเตอรี่
ซื้อเลย เหมาเลย
เออ มาซื้อนี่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 
ไผ โอ้ลุง
ซื้อไว้เลยตัวนี้แม่
ซื้อได้เลยนี่
นิรนามเหมาลอตเตอรี่ครับ
ยามันหาบ่ได้นี่นี่เวลาผมบ่ซื้อเลยนะ
อีหยังอ่ะ
ได้จักใบเหรอ
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
ผมซื้อหนึ่งเจ็ดครับ
มีเลขแล้วก็หนึ่งหนึ่งเบิงมีหยังอ่ะ มีห้าหรือสาม สามเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งเจ็ด สามเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งเจ็ด
มันมีหลายใบเลยครับพี่น้องแม่นใบเดียวเลยพี่น้องเห็นเลย
แม่นบ่ บ่ โอ
เท่าไห้ร่เครื่องลอยไปแล้วบ่เครื่องลอยแล้วบ่ซื้อไว้นี่
ยังครับยังยังยังเพราะว่าตอนหนึ่งเจ็ดนี่ผมซื้อหลายใบพอดีเขาไปทั้งหน้าเฮือนเขาว่ามีอยู่จักใบมีแค่นี้แหละผมก็เลยเอาแค่นี้
เอาแผงไหนเอาแผงนั่นเลยหนึ่งเจ็ดนี่
ครับพ่อแม่มีเอาแพ็คนั่นเลยมื้อนี้ผมบ่ได้ออกมาตามอยู่หลักกิโลผมเลยบ่ได้เอา
ๆลุงนิรนาม
ครับ
เอามาโชว์ให้ว่าที่นี่
ครับผม
อืม
ตัวใหญ่ๆเลย
ส่วนตัวของลุงน่ะ มักตัวใดเป็นพิเศษค่ะ ส่วนตัวลุงแหมมักลุงมักตัวใดพิเศษ
หนึ่งเจ็ดครับ
หนึ่งเจ็ด
มักหนึ่งเจ็ด
เจ็ด
ครับ
คือเลขสองตัวนี่บ่
ครับเลขสองตัว
ลุงนิรนามกลับมาแหน่ทั้งคุณเป็นจังได
เลขเลขเลขหนึ่งเจ็ด
อ๋อเออ
อืม ไงเบิ่งเครื่อง
ศูนย์หกเก้าแล้วก็หนึ่งเจ็ด
พี่น้องกลับไปก็มาได้เรื่องเลขสามตัว
เลขสามตัว
ครับบ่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 อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่หลักกิโลครับ
อาจสิตัด ครับ อาจสิตัดเป็นคือเก่าก็ได้เนาะเป็นศูนย์หกหกเก้าจั่งซี้ก็ได้เนาะ
ครับผม
อ๋อ
ศูนย์หกหกเก้า
ครับ
บ่ครับเลขหกก็คือเลขหกเลขเก้าก็คือเลขเก้าพญาจันทร์แล้วว่า
ศูนย์หกหกเก้าหรือว่าศูนย์เก้าเก้าศูนย์ไปจั่งซี้เนาะ
ครับ ครับ
แม่
ถ้าตัดเนาะ
ผม ครับครับ
งวดก่อนถามลุงลุง
อ๋อ
เอาหันมานี่นะครับลุงแนะนำเออ
ยังว่าเก้าก็คือเก้าเนาะ
อืม
โอ้ มันเป็นตัวสีแดงเนาะ มันได้เป็นจ้าง
ครับตัวสีแดงครับตัวสีแดงเหมือน
ๆลุงนิรนาม
แต่ลุงจะชอบตัวหนึ่งเจ็ดเป็นพิเศษส่วนตัวลุงเนาะจ้ะ
ครับผมครับผม
แล้วก็สามตัวศูนย์หกเก้าเนาะ
ศูนย์หกเก้าหนึ่งเจ็ด
ครับ
เอาคุณนะต้องคุณเอาตัวนี้ชัดพี่น้องแคป
เอาใบใบใบตัวไหนเอาลงก่อนเถอะนะ
จัดแห้ง ครับ
แคปแคปแคป
เออ นี่ละเอา
นี่ครับนี
แคป
นี่ของ
่
เลย
แท้ชัดเจนนะ
ครับ
เดี๋ยวขอซูมแน่หน่อยนึงอะนะ
แจงให้เพิ่นแล้วเรียบร้อย
อืม
ครับ
ศูนย์หกเก้าศูนย์หกหกเก้าหนึ่งเจ็ดศูนย์เก้าห้วย
ไม่พลาดเหมือนงวดที่ผ่านมาเนาะ
เด็กตัวเดียวตัวเก้าตัวนี้
ครับ
ก็บ่แน่เด้ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ก็สามารถออกได้อีกเนาะจ้ะ
นี่นะครับอ่ะ
ครับผมครับ
อืม
ศูนย์หกหกเก้าหนึ่งเจ็ดศูนย์เก้า
ครับโชค ครับแคปไว้แคปไว้
ถ้าเน้นเน้นสองตัวก็หกเก้า
หกเก้า
ครับ
อืม
เน้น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 เลย
เน้นหกเก้า
เน้นเน้นหกเก้า
หกเก้า เน้นเน้นหกเก้าเลยกับหนึ่งเจ็ดล่างให้หนึ่งเจ็ด
ลุงนิรนามนี่คือชอบพิเศษคือหกเก้า
ครับ
อืม
ครับ
กับหนึ่งเจ็ด
ครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดมาแค่
ครับ มักแห้งหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดกำลังแห้ง
หนึ่งเจ็ด มาคักๆเลยตัวนี้หนึ่งเจ็ด
อืม
มีอะไรผมจะไปซื้อกันมือผมก็มาหามาซื้ออีกมาซื้ออยู่นี่แหละครับ
มืออื่นสิมาหาเมาลอตเตอรี่เขาอีก
ครับมาซื้อ
ครับ
แต่นี่บ่ครับ
ครับ
ครับวันนี้เพิ่นว่าศูนย์หกเก้า
อืม
ข้างล่าง
ข้างล่างหนึ่งเจ็ดเพิ่นว่า
หนึ่งเจ็ด
บ่อยแห้งเนาะเอาพอ
อืม
บ่แห้ง
กลางๆเนาะ
ครับเอาพอปานกลาง
ครับ เอาพอดีพอดีระวังวันนี้
เอาพอดีพอดีพองามเพิ่นว่า
อืม
ผม
อย่าอย่าเอาแห้งคืองวดที่แล้วมาแม่เว้ยเพิ่นว่าเพิ่นบอก
อย่าห้องแห้งคืองวดที่แล้วหลาย
อันนี้
เออยังเอาคืองวดที่แล้วหลายเพิ่นว่า
อันนี้เว่าตามที่อั่นตาจันแม่นบ่ค่ะ
อืม
ครับตามตาจันเราไปบอกอยู่ถึงบ้าน
ตาจันบอก อ่า เอาเอาพอดีพอดี
แต่กี้ พอดีพอดีพองามเพิ่นว่าเอาพ่อหอมปากของคอ
ค่ะ พอหอมปากหอมคอตัวใดก็จ้า
ครับ หนึ่งเจ็ด
อืม
คุยคุยเองเด้
เออจะเป็นกระซิบคักเนาะ
สามตัวเด้สามตัวเด้
สามตัวศูนย์หกเก้า
โอ้
อืม
อืม
แต่ลงเก่าเพิ่นอยากให้ลงแห้ง
อยาก
อ่
แน่
ลงแห้งในเหล็ก
แห้งเก่าให้
า
เก่านี่
ลงแห้ง
ครับ
แสดงว่าตัวพิเศษเลยได้เหล็กเก่านี่
ครับ
อ่าลุงนิรนามก็บอกว่าหกคือหกเก้าคือเก้าแม่นบ่ค่ะ
ครับหกคือหกเก้าคือเก้า
ค่ะ
บ่ต้องกลับหัวกลับท้าย
อืม
ตัวนี้ครับหนึ่งเจ็ดก็คือหนึ่งเจ็ด
ไม่ต้อง ไม่ต้องกลับหัวกลับหางเนาะ
ครับบ่กลับหัวกลับหาง
อืม
เพิ่นบอกบ่ให้กลับหัวกลับหาง ว้ายเลขบ่ได้มันสิกลับหัวกลับหางแล้วว่า
อืม
เลขเจ็ดก็คือเลขเจ็ดเลขหนึ่งก็คือเลขหนึ่งที่เราว่า
อืม
เออคันสลับกันกูเชื่ออยู่แล้วว่า
อืม
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้วว่า หกเก้าเก้าหกแล้วว่า สลับกันไปสลับกันมาเอาแล้วว่า
อืม อืม
น้ำบอก
ค่ะ
กันพี่น้อง ฟังเด้อผมสิบอกให้อีกยันพี่น้องจำบ่ได้
ครับ
ค่ะ
ศูนย์ หก เก้า
อืม
แล้วก็ล่าง
สองตัวล่าง
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด อืม
อืม เรา บ่ได้ให้บอกแห้ง
น้อยบอก
ครับ
อืมพ่อของปากของพ่อค่อยๆมันกับบ่ค่อยเด้ล่ะ
คอย
อืมก็ดังอยู่ได้ล่ะ
มันก็ดังตาม
เป็นแนวทางลุงนิรนามเนาะค่ะ
ครับผม
อ่ะก็ขอบคุณลุงนิรนามหลาย ๆ เด้อจากคุณลุง
ครับผมครับผมครับครับ
ครับสวัสดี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 ครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ